แอฟ ทักษอร เล่าที่มาฉายาน้องจืดขาซิ่ง สุดพีคฉีกลุคนางเอกสุดๆ สวยเก่ง strong ไม่แพ้ใคร สำหรับนางเอกลูกหนึ่งแอฟ ทักษอร ภักดีสุขเจริญ เห็นแม่ในจอทีวีเป็นสาวเรียบร้อย พูดน้อยอ่อนหวานแบบนี้ ย้อนกลับไปเมื่อสาวๆ แอฟถูกเพื่อนๆเรียกเธอว่าน้องจืด และได้รับฉายาว่าน้องจืดขาซิ่ง โดยฉายานี้แม่แอฟได้เปิดเผยเล่าที่มาไปผ่านรายการ Fake or Not ว่าตอนเด็กๆส่วนใหญ่เพื่อนๆจะเรียกว่าจืด เพราะเราเป็นคนเรียบง่าย อะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้เราก็เข้มข้นแล้ว ฉายาน้องจืดขาซิ่ง เพราะเพื่อนๆชอบแซวว่าตัวเรามีความคอนทราสต์ ดูเป็นคนเรียบร้อยง่ายๆ สบายๆ แต่พอมาขับเลยต้องมาเร่ง speed ตอนขับรถ เวลาขับรถจะขับเร็วมาก แต่พอลงจากรถมาก็คือทำอะไรช้าเหมือนเดิม เริ่มเปิดเต็นท์รถเป็นความคิดตอนเด็กๆ ชอบขับรถ ก็อยากจะมีรถที่เราชอบเอาไว้เยอะๆ